ได้มาแล้วค่ะวันนี้นะคะ เสื้อยัสนะคะ ที่ภาษาดัตช์เนาะเรียกว่า jas เสื้อโค้ทนะคะ ที่สั่งไปเมื่อวันจันทร์ วันนี้มาแล้วมาถึงแล้วนะคะ สั่งไปหลายอย่างคือเลกกิ้งแล้วก็เสื้อกันหนาว ทำไมต้องสั่งเสื้อ เพราะว่านะคะ เวลาไปที่ยิมนะคะ ไปออกกำลังกายน่ะ คือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าจะไม่เปิดนะคะ เราสามารถไปออกกำลังกายได้แต่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่เปิด ทีนี้เราก็ต้องแต่งตัวใส่ชุดเลกกิ้งออกกำลังกายไปเลยจากบ้านนะคะ แล้วทีนี้น่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นเนาะ เราจะมีเสื้ออย่างยาวที่สุดก็ถึงตรงนี้เสื้อกันหนาวอะ่ะ มันก็รู้สึกว่าเย็นๆก้นเนาะ ก็เลยต้องสั่งแบบใหม่ ให้มันยาว <laughs> ให้มันยาวถึง ที่จริงอะอยากได้ถึงตรงนี้เลย แต่สามีบอกว่ามันเหมือนถุงนอน ก็เลยไม่ให้สั่งแล้วถ้าเราเป็นคนตัวเล็กแล้วเราไปใส่นะ มันยิ่งจะตัวเล็กเนาะมันยิ่งจะดูตัวเล็กอ่ะเสื้อตัวนี้ไม่แพงนะคะของโอลีอยู่ในช่วงเซลล์เบอร์ไซส์ XS นะคะ ดีตรงที่นะคะเนี่ย สมมติว่าเราจะเข้านั่งในรถใช่ไหมล่ะเราก็ใส่แต่ตรงรูดซิปแต่ข้างในตรงนี้ ส่วนตัวนี้เราไม่รูดก็ได้เพราะว่าเราไปเข้าไปนั่งในรถเราก็แค่จับตรงนี้นะ หรือว่าเราจะรูดหมดก็ได้นะคะ เนี่ยซิปเขาก็ดีนะคะ มีสองทางอ่ะ อันนี้จะไม่อยู่ตรงกลางนะซิปจะอยู่ด้านข้างนะคะแล้วก็มีกระเป๋านะให้เอามือเข้าอุ่นๆนะคะ ได้พอดีเลยค่ะไม่ยาวเกินไป แขนก็ไม่ยาว ส่วนมากถ้าเราซื้อเสื้อผ้าที่นี่นะคะแขนจะยาวส่วนมากเลยนะ แขนจะยาวเกินไปเพราะเราเป็นคนตัวเล็กเนาะแต่อันนี้แขนพอดีเลยนะคะ ไม่ยาวเกินไป แล้วก็ลำตัวนะคะเอาขึ้นยืนบนโต๊ะให้เห็น <laughs> เนี่ยถึงเข่าเลย ถ้าใส่บูทนะคะ ก็พอดีอุ่นเลยนะคะ ไม่หนาวเนาะถ้าใส่รองเท้าสปอร์ตก็จะเย็นหน่อย อันนี้ก็เข้ารูปนิดนึง ส่วนนี้ก็จะเป็นเรียนลุกอะเป็น ไม่ใช่หนังแท้ แล้วก็มีไอเขาเรียกว่า capuchon เนาะ cape อันนี้ถ้าฝนตกก็ใส่ปิดได้เลย <laughs> แต่รู้สึกว่าจะใหญ่อยู่นะคะ ตรงนี้จะใหญ่อยู่ แล้วก็ใส่อย่างนี้เป็นแบบ เหมือนกับ Queen ลากาตาในหนังเรื่อง Vikings ตอนนี้กำลัง <laughs> ดู Vikings ก็เลยเข้าไปดูเพื่อนที่อยู่นอร์เวย์ก็เห็นเบตรงไหนก็จะคิดว่าเป็นที่เขาไปถ่ายในหนัง <laughs> ที่เขาไปถ่ายหนังอะเรื่อง Vikings <laughs> นะคะ เบ <laughs> อ่ะ อุ่นดีเข้ารูปพอดีเลย พอใจมากนะคะ ราคาก็ไม่แพงเกิน แต่ที่ไม่ชอบเท่าไหร่ก็ตรงที่แบบว่าไอ้ cape ตรงเนี้ยน่ะ มันจะถอดไม่ได้ ไอ้ตัว cape ถอดไม่ได้ แต่ตัวขนมิงนะ ขนมิงปลอมนะคะ <laughs> อันนี้ถอดได้นะคะ ส่วนตัวนี้ถอดได้ เราไม่ต้องเวลาไปยิมเรานั่งรถไปเราไม่ต้องใส่ตรงนี้ก็ได้ คือมันจะมีกระดุมถอดตรงนี้นะคะ มีกระดุมติดมาอย่างนี้เราก็ถอดออกแบบนี้ได้ รอบๆเลยนะคะ แต่ที่ถอดไม่ได้ก็คือตัวนี้แหละตัวกัปปิชอนตรงนี้ถอดไม่ได้เลย ดาวจะไม่ชอบใส่เสื้อโค้ทที่มีไอ้หมวกด้วย เพราะว่าเป็นคนตัวเล็กแล้วเราปล่อยผมยาวตลอดเนี่ยมันจะมาคูอยู่ตรงนี้น่ะ ไม่สวย ต้องเอาผมมาม้วนไว้ หรือว่ารัดผมข้างบนนะมันก็เลยไม่ค่อยชอบนะ downside ก็คือมันถอดตรงนี้ไม่ได้ ส่วนอย่างอื่นก็พอใจอยู่นะคะ เอาใส่ไปยิมนะคะ ไม่ซีเรียส โอเคนะคะอุ๊ยก็มาโชว์ของแค่นี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากที่รับชม บ๊ายบาย